มาเบิ่งซะก่อนอย่าเพิ่ง
เขาเบิ่งซะก่อนว่าเขาฮักแท้บ่
เออจังมาเบิ่งซะก่อน บ่แม่นว่าหลงโหลหลงโหลดมาแล้ว
อืม
ยามนั้นปฏิว่าสาวลาวตัวดิ
ว่าเพิ่นบ่เว้านำเนาะ
อืม
ไปเบิ่งว่าเขาฮักแท้บ่
อืม
ขนาดบ่มีแขวก็ยังฮัก
เดี๋ยวบ่ แต่ว่าเบิ่งเบิ่งคลิปก็ดันอย่าว่าดันอย่าว่าดันเข้าข้างสาวลาวเด้อ
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัว อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สาวบัวก็มาหาทางเอื้อยใหญ่เพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ยินข่าวข่าวว่ามีหนุ่มไทยหรือว่า สิมาอ่า หมั้นหมายนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็ยังบ่ค่อยรู้เรื่องราวปานใดเดี๋ยวจังใดก็เข้าไปทักทายสบายดีกับทางอ้ายเพิ่นหรือว่าทางเอื้อยเพิ่นเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันโดย
ดีเด้อ
สบาย
สบาย
สบายดี
ดี
ดีเด้
สบายดี
อ้าย
อโดยเนาะแล้วเราก็ได้มาหาทางอ้ายเพิ่นได้มาเยี่ยมยาม อ่ามามาได้จักมื้อแล้วอ้าย
หมู่หมู่บ้านนี่มั้ง
มาอ๋อมาเมื่อวานนี่
อื ม
แม่นบ้าน
จักมื้ออีกจักมื้อเด้สิกลับมัน
ก็อีกหลายมื้ออยู่
หลายมื้ออยู่
แม่น
โอ้
สองสามมื้อพุ่นล่ะติ
อืม
มัน ยังกันเฮ็ดเรื่องบ่ทันได้แล้วนะ
โอ้โดยโดยโดย
มันสิเดินเรื่องขอซะก่อนแล้วก็จั่งสินั่น
อืมอืม
ก็คือสิหลายมื้อเติบเนาะ
หลายมื้อ
คือเมื่อคืนนี้ทั้งอ้ายพักอยู่ไส
แม่น
หึ
พักอยู่เหาะ
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่บ่
แม่น
เพราะว่าก็เฮือนนั่นผู้สาวเฮือนเมียแล้วเนาะ เออ
เพราะว่ามาเฮาอะต้องบอกตมเขาเจ้า
โดย
อืม
บอกตมเขาเจ้าว่า เขาเจ้าก็สิถามว่าไปไสจังซี้นะ
โดย
ไปไสเฮาก็บอกว่า ไปเซโนจังซี้นะไปเซโน
โดย
อืม
แล้วเขาก็จะถามว่าไปพักอยู่ไส
โดย
พักอยู่บ้านพี่เหนือ
โดย
เขาก็เฮ็ดกฎนั่นแหละ
อืมเพราะว่าเขามาแบบ
นี่มาเฮาก็มาบอกในบ้านเพิ่น
ถูกต้องเนาะ
นี่นะ
อืมอืมอืม
บ่ว่ามาหลงโหลหลงโหลดเขามาดิ
แม่น
แม่นถ้าว่าเฮามาแบบถูกต้องในก็บ่ยากเนาะ
บ่มีปัญหามันก็
เออ
แม่น
สบายแบบนี้แหละเฮามาเราก็ต้องมาหาอ่าพ่อบ้านเนาะเพราะว่า
อืม แม่นเราต้องมาหาพ่อบ้านเพิ่นก่อน
แม่น ว่าเฮาสิมาพักพี่บ่ว่าเฮาสิอ่านอนพี่ว่าว่าเมียอยู่พี่แบบซี้ได้เนาะ
เออนั่นแหละ แม่นเพิ่นจั่งสิได้รับรู้จั่งซี้นะ
แม่น แม่นมันก็บ่ยุ่งยากอีก
แม่นจั่งบ่ยุ่งยาก
แม่น
หลายคนนี่ก็
อันนี้ก็สิให้เพิ่นนั่นนั่นน่ะตอนเที่ยงนี่ล่ะเพิ่นเลยสิมาคุยกันอยู่นี่
คิดเด้เนาะ อ๋อ
ทั้ง
อืมนายบ้านเพิ่นบ่
โดยโดย
แม่นทั้งในบ้านเพิ่นมาเมื่อเช้านี้
โดยโดยโดย
โดย
มาคุยกันแล้วเพิ่นก็สินั่นล่ะ แล้วเพิ่นก็จะบอก
นั่นแหละ
ซุม เฮ็ดงานอยู่ห้องการเขาเจ้าก็จะออกมามื้อนี้น่ะ
โดย
มันก็สบายนั่นแหละ
มาคุย มาคุยกันเรื่องจังซี้นะเรื่อง
เรื่องขอเรื่องหมั้นเนาะ
แม่นมันก็ต้อง
ทั้งอ้ายก็มามาผู้เดียวเลยเนาะ
มาผู้เดียวนี่แหล้ว
อืมแบบ
อ้ายอยู่จังหวัดอะไรอ้าย
อุดร
อุดร
อืม
อ้ายชื่อจั่งใดน้อ
อืมชื่อสมสม
อ๋ออ้ายสม
แม่น
จักปีแล้วอ้ายตอนนี้อายุ
ห้าสิบสี่
สิบสี่
อ๋อถ้าถ้าเอื้อยเพิ่นใส่นะเอื้อยเพิ่น
สามสิบแปด
แม่นเอ้ยว่าสามสิบแปด
สามสิบแปดบ่ห้าสิบสี่โอ้ก็บ่ห่างกันปานใดเนาะ
ก็คุยคุยกันแต่ลนแล้วบ่อ้าย
บ่ห่างแล้วสิบเอ็ดปี
อ๋อ
นะ
คุยกับเอื้อยเพิ่นนี่แต่ลนแล้วบ่
ถ้าโดนแล้วเป็นเดือนแล้วมั้ง
อื
อืม
ม
หลังจากที่ว่าทางอ่าจุน้องนี่เนาะมาปิดคลิปเพิ่นมื้อนั้นหั้นเดะ
แม่นมา มาปิดคลิปเนี่ยแล้วก็ ตอน นั้นก็ ที่ว่ามาปิด มาปิดคลิปปิดคลิป
โดย
พอดีปิดคลิปแล้วก็ เพื่อนกันล่มกับเราอยู่นะเราก็เราก็โทรไปบอกอยู่แล้วว่า
อ๋อ
ปิดคลิปแล้วเด้อว่าซั่น แล้วว่าเอ้า เจ้าปิดคลิปแบบใดล่ะ
คือทางอ้ายยังบ่เข้าใจเนาะ
ยัน เออปิดคลิปแบบใดล่ะซั่นดอก คันว่าปิดคันว่าปิดใจก็ว่าปิดใจว่าปิดคลิปก็ว่าปิดคลิป
<laughs>
คือปิดคลิปนี่คือสิบ่ให้
มันคนละ
ทั้ง YouTube เขาเจ้ามาถ่ายซื่อๆซั่นดอก
แม่น
อืม
ก็ คือทางเอื้อยเพิ่นก็ว่าปิดคลิปแล้วว่าซั่นมีคนคุยเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม เรา เราบ่เข้าใจเนาะ
โดย
แม่น ก็เลยแบบว่าถ้ามีข่าวดีแหละสิให้มาถ่ายอีกเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ
อืม
ตอนนี้มีข่าวดีแล้วเนาะ
อืม
แม่นทางเราก็เลยมา
ดีใจนำ
แสดงความยินดีกับเอื้อยเพิ่นเพราะว่าได้เจอรักแท้จากหนุ่มไทยว่าซั่นซะเนาะ
อืม
แม่น
คือทางอ้ายนี่ก่อนที่จะมาเจอกับเอื้อยใหญ่ทางอ้ายนี่เคยได้ร่วมสาวจากช่อง YouTube อื่นๆอยู่บ่
บ่บ่
เจอคนนี้คนแรกเลย
ได้ลง แม่นอันนี้เขาเจ้าก็อั่น
อ๋อ
ซุมหมู่เขาคุมให้เบิ่งซื่อๆ
อืม
อ๋อ
แต่ก่อนนี่บ่ได้เบิ่ง
บ่แต่ก่อนบ่ได้เบิ่ง
โอ้เนาะ
อันนี้แหละเขาบอกว่า
เขาเจ้าซุมมันหมู่
บุพเพสันนิวาสนะ
หมู่เขาก็เบิ่งเบิ่งเบิดแหละช่องซุเจ้าน่ะ
<laughs> จ้ะ
โดย
แต่ว่าเขาเจ้าก็เบิ่งเขาเจ้าว่ามาเบิ่ง
อื
อัน
ๆโดย
ม
ว่าน่ะมาเบิ่งกันผู้สาวว่าซั่นโอ๊ย ผู้สาวก็ส่ำผู้สาวหั่นล่ะซั่นดอก
โอ้
ก็เสยจังซี้นะ
โดย
ก็ก็บ่ได้คิดหยังหลายว่าซั่นซะเนาะ
แม่นก็เสยไปก็ จังซี้มื้อรุ่นมาเขาเจ้าก็เปิดเบิ่งอีกเขาเจ้าก็เอิ้นอีก แต่โอ้ยก็บอกแต่เบิ่งแต่ผู้สาวอะไรซั่นดอก
เออ อืม
ก็เสยไปจังซี้นะ
อืม
บัดนี้มื้อนั้นจั่งใดบุ มี ช่องของบ่าวเสือดบ่
แม่น
มานั่งถ่ายเราอยู่นี่
อืม
ๆแม่น
เราใส่แว่นสุดที่ลาย ซุม หมู่เดียวกัน เฮ็ดงานด้วยนั่นว่า หัวหน้ามาเบิ่งแหน่ว่าซั่น สาวลาวมีแต่ผู้งามๆนี่ว่าโอ้ยบอกเลยจะเบิ่งแต่สาวลาวแท้ซั่นดอก
เออ
ก็เลยมาเบิ่ง
โดย
เออ
เบิ่งก็บ่ตั้งใจเบิ่งดอกย่างมาทางหลังเขาเจ้าก็มาส่องเบิ่งจังซี้นะ สะโงกคอเบิ่งหั้นนะ
โดย
ก็เลยว่าอ้าว อีนายใส่แว่นตานี่คือเขาทาแท้ว่ะ
<laughs> ถูกใจโลดบ่
เออก็จะพุ่นเลย
อืม
ซุเบิ่นก็เบิ่งคือกัน
อืม
แต่ว่าเอาง่ายๆก็คือใส่หนิ่งใส่แน่นำมาฮอดแล้วว่าเนาะเนื้อคู่ว่าซั่นๆเนาะ
จักแหล้ว
มาบัดถึก
แม่น
ตาฝัดเอ้ามาหา
อืม
เนาะ
แต่พุ่นเลย
อืมโดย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 แต่เราก็ดีใจทั้งอ้ายเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นเนาะ ที่ว่า
บ่ได้ตั้งใจเบิ่งเลาดอกหมู่เขาให้เบิ่ง
อืม
แสดงว่าได้คันว่าสมมุติว่าได้เมียก็ได้ญ้อนหมู่เนาะ
หรือว่าความบังเอิญบ่
แม่นเขาเขาเขาคุมให้เบิ่งคุมื้อคุมื้อ
โอ้หมู่ก็แสดงว่าอยากให้มีครอบครัวเนาะ
แม่นเพราะว่าหั่น
แม่น
เลิก เลิกการไปแล้วก็ ไปสวนเลยหั่นนะ
จ้ะ
ไปให้ไป
อืม
คือตั้งอ้ายเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง
สวนเลย หึ
เฮ็ดหยังอยู่ที่บ้าน
โอ้เฮ็ดเวียกธรรมดานี่แหละอย่าไปออกคลิปกับมันอยู่นะ
อืม โดยแม่นเนาะ
อ๋อ
โอ้ก็คือทางอ้ายกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
บ่แล้วอะ
ทันได้กินอยู่มื้อนี้
หั่นบ่ทันได้นั่นอยู่ว่าสิตำถั่วนี่
ตำถั่ว
อืม
ตำบักถั่วสู่เอื้อยเพิ่นกินบ่
แม่น
อืมเป็นจั่งใดเด้
จะกินนำก็ได้บ่เป็นหยังครับ
เป็นจั่งใดเด้ฝีมือ
ตำถั่วปิ้งไก่
เออ
เนาะ
บ่เนาะ
ก็ลองฝีมือก็ได้
ปิ้งไก่ปิ้งปลาบ่
เพราะว่าอั่น
เป็น
เพราะว่าข้อยบ่บ่บ่กินเนื้อนะ
อ๋อ
อืม
เนื้อ
ปลานิลก็บ่กิน
ขึ้นชื่อชื่อว่าเนื้อสัตว์เนื้อหยังก็บ่กินหั้นนะเนาะ
บ่
แล้วอ้ายกินหยังอะ
กินแต่ลวกผักตำแจ่วไปจั่งซั้น
อืม
แต่ว่าปลาก็กินอยู่แต่ว่าปลาพวกกัน
ตายแล้วบ่
ปลาดุก
ปลาดุก
เออปลาดุกปลาข่ออย่างเงี้ยปลานิลบ่กิน
อ๋อ
อืม
บ่กิน
โดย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 
แต่ว่าสิเน้นเป็นผักเนาะ
เป็ดก็บ่กิน
เป็นจั่งใดอันมาเจอ
ไก่ ไก่กินอยู่
ทางเอื้อยเพิ่นครั้งแรก
หือ
มาได้มาเห็น ทางเอื้อยเพิ่นเป็นครั้งแรก
โอ้ก็ธรรมดาเดะล่ะเพราะว่าดันก็ลมกับเราคุมื้อคุมื้อเนาะ
เพราะว่าเห็นหน้าเห็นตากันเลย
เปิดกล้องทุกมื้อ
อืม
เนาะ แล้วก็มาเห็นตัวจริงกันก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
แม่นก็ลมนำเลาซุมื้อก็ส่ำส่ำเรือนเดียวกันแหมซุมื้อซุมื้อซุมื้อจนฮอดตีหนึ่งตีสองพู้น
อาๆ
<laughs> มันลมโทรศัพท์กัน
เออ
หัวย่อยแล้วนะลมโทรศัพท์
เว้ย เลาตีหนึ่งตีสองพู้นเดะน่ะ
<laughs> ก็เลยต้องทุ่มเวลาเนาะเอื้อยเนาะ
ทางทางเอื้อยเพิ่นก็ยุ่งๆอยู่เนาะ
แม่นเพิ่นก็
อืม
กำลังอ่า
หยิบเครื่องว่าซั่นซะช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลก็คืองานดองหั้นแหละเนาะ
แม่น
หลายว่าซั่นซะเอื้อยเพิ่นก็มุ่งกับเวียกแหมคืออ้ายเพิ่นนี่ก็คันว่ากลับไปไทยแล้วก็ ไปไปๆมาๆเนาะอ้ายเนาะ
แม่นไปๆมาๆ
ก็คือเราคันว่ามาบัดหน้าแฮ่งสบายเพราะว่าเราได้เอาเว้าง่ายคือบ้านเรานี่ก็
ใช่ แม่น
จดทะเบียนเนาะเนาะ
อืมคัน คันได้จดทะเบียนแล้วก็จั่งสิมาอยู่พี้เลยหั้นนะ
มันก็ แม่น
แม่น
อือฮึ
<laughs> ได้
ก็บางผู้บางคนเนาะก็ว่ายากเนาะถ้าว่าเราเฮ็ดแบบถูกต้องนี่ก็
เอาแว้ แม่น
ว่าแล้วว่างานแต่งงานเนี่ยคิดว่าจะปากใส่บัตรเชิญน่ะว่ะ
สบาย <laughs>
<laughs>
อืม
จัดแบบใหญ่เลยบ่
เจ้าแบบไงเลย
ถ้าว่าคือแต่งนี่อ้ายคิดว่าแต่งเดือนใดอ้าย ปีใด
อันนี้บ่ทันได้อันนั้นอยู่บ่ทันได้
ยังบ่ได้วางแผนเนาะ
แม่นบ่ทันได้อันนั้นเพราะว่ามันมัน
มีแต่ว่า
<coughs> มันสิได้นั่นดำเนินงานนั่นนั่นอยู่นำนำ
พอเวียกทางพุ่นนี่เนาะมันก็ยังยุ่งยากอยู่เนาะเว้าง่ายๆซะ
แม่น ก็สิอันนั้นแหน่จักหน่อย
เราก็ต้องมามีแต่
มันมันบ่คือ มันบ่คือไทยเอาไทยเดะ
แม่นแม่น
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แม่นยอมรับอยู่
ไทยเอาไทยมันก็นั่นอยู่
มันก็สิง่ายหั้นนะคันคือทางเรานี่คันคือเพิ่นฝ่ายหญิงนี่ไปเอาอยู่พุ่นก็ง่ายอีกแบบหนึ่งเนาะ
แม่น ง่ายคือกัน
แม่นนั่นแหละ
อืม
ถ้าเรามาพี้ก็ยากยากแหน่
แม่นคันว่าพี่มันก็ยากยากแหน่มันมันคนละแบบ
แม่นเอาถ้าว่าบางบางคนนี่ก็เขาเจ้าบาง F
ยากก็ยากคันเราเฮ็ดถูกต้องมันก็ง่ายคือเก่าหั้นแหละ
แม่นถ้า
แม่น
มันมันบ่เกี่ยวกันดอกเออ
เราทำถูกต้องเนาะ
บางคนนี่ก็ย้านเดะเนาะบางคนก็ว่าเอ้ยมานี่ย้านถูกจอกถูกจับมานอนหอกนอนเรือนนี่ก็ค
โอื
ออ้ายเพิ่นทางอ้ายเพิ่นเว้าหั้นแหละคันมาเราต้องไปหาพ่อบ้านเพิ่น
้ เออก็ไปหาพ่อบ้านเพิ่นหานายบ้านเพิ่นนั่นตั่ว
ว่าเรามาอยู่นี่เรือนผู้นั้นเรือนผู้นี้อ้ายเนาะ แม่น
ไปหาทางนายเพิ่นซะก่อนเอาจั่งงาน
แม่น
บ่
ก็คือทางอ้ายมานี่ก็ได้บอกหมู่แล้วบ่คนที่แนะนำให้เบิ่งน่ะ
ไส
หมู่ที่ว่าให้เบิ่งคลิปน่ะก็
บอกแล้วจนเขาว่า
บอกเรียบร้อยเนาะ
จนเขาว่าอย่าหงายขี้เขียงกลับมาเด้อว่าซั่นมันหลายคนแล้วเดะว่าซั่น
บอกเลยบอกเลยคลิปเลย
เออ
หมู่บอกแบบนั้นบ่
ซุมหมู่เขาว่าจั่งซั้นแหล้วตอนสิมาก็ว่าแม่นบ่หัวหน้าว่าซั่นมันสิบ่หงายขี้เขียงกลับมาติว่าซั่น
บ่ง่ายแล้วบัดนี้
จะเตรียมลอยน้ำข้ามโขงกลับมาเด้อเจ้าหั่นว่าซั่น
ลองเบิ่งเนาะ
แล้วทางอ้ายรู้สึกจั่งใดหมู่บอกแบบนี้น่ะ
อืม บ่ได้คิดจั่งใดแหล้ว
อืม
เราก็มั่นใจเจ้าของเราจั่งมาได้แล้วเนาะ
เออ ก็ลุยเลยแหล้ว
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็คุยคุมื้อเนาะ
แม่น
เออนึกคุยคุมื้อเนาะ
บ่เรา เว้าง่ายๆคนสองคนร่วมกันคุยกันเนาะเราก็มั่นใจในอ่า
แม่นะ
ผู้สาวเราอยู่แล้วจั่งกล้ามาหั้นนะ
แม่น
แม่น
เราจั่งกล้าลุยมาเนาะ
แม่นบางเอื้อยเพิ่นก็รักแท้เดะพู้มุ่งหน้ามุ่งตาเฮ็ดงานอยู่เดะ
อืม
ดูมัน
บ่แม่นลงโหลลงโหลดมาตำเอาโลดเดะบ่แม่นเดะ
<laughs> เนาะบ่แม่น
มันก็บ่อันนั้นเดะ
บ่แม่นสิว่าเห็นแล้วโอ๊ยข้อยมักคนนี้ถ้าได้ร่วมกันแล้วมาหาแล้วบ่บ่ได้เนาะอ้ายเนาะ
เออมันก็บ่ได้แหล้วแบบนั้น
แม่นอยู่เป็นความอ้ายเพิ่นเว้าเดะบางคนนี่บางเทื่ออันทันได้ร่วมซ้ำมาเห็นอู้ข้อยมักสาวนี้ข้อยมักสาวนี้
บ่ เออมักสาวนี้เด้อว่าซั่นก็มาอยู่
บางคนก็ เห็นจากช่อง
แม่น
YouTube ยังบ่ทันได้ลมกันได้มาหาแล้วก็ว่าสาวบ่เว้านำ
เออสาวบ่
มันก็เป็นไป
แม่น
เว้านำ
บ่ได้เนาะเพราะว่า
เออ
บางเทื่อได้เบิ่งจากช่อง YouTube ซื่อๆได้อยากมาหาน่ะ
นั่นแหละ มันบ่คือกันเดะ
แม่นแม่น
ผู้สาวเขายังบ่รู้ว่าคนใดเป็นคนใด
แม่น
แม่นนั่นแหละมันก็ต่างกันตัวนั้นแล้วบางเทื่อก็มาหาว่าว่าสาวลาวนี่บ่คุยนำแบบนี้หั้นนะ
อันเนี้ย ลางเที่ยมาแล้วก็ห่าเที่ยก็เฒ่าคางบ้ำหมดนั่นน่ะแม่นบ่ซั่นมันก็ต้องมาเบิ่งกันซะก่อนตั่ว
แม่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
แนวย่างลมเป๊ะลมเป๊ะมาก็ผู้ใดโอ๊ยเขาก็บ่เว้านำบัดนี้ว่าเขาตั๋วอีกอะ
ก็คือทางอ้ายเมื่อวานนี่คือเห็นอันหยังเกาะทางอ้ายเพิ่นซื้อสร้อยบ่มาให้เอื้อยเพิ่นบ่
นะ
นั่นนะ
ของหมั้นบ่อ้าย
ทั้งยังนั้นก็ยิ้มอยู่เดะ
เดี๋ยว เออ
<laughs> ทั้งนั้นก็ยิ้มอยู่
บ่มานั่งพี่บ่เนาะ
แม่นมานั่งพี่ก็ได้สิถาสิถามความรู้สึกอันหลังจากอ่าเพิ่นมาหานี่นะทางอ้ายเพิ่นมาหานี่
มีความรู้สึกแนวใดเนาะ
แม่น
ว่าเจียวว่าเจียวแหวนวงนี่ไปขายมาแต่งเราอยู่
เลย น่ะ
ข่าวขายมาสั่นเนาะ
ทางเอื้อยเพิ่นก็บ่มีแต่เออนั่นเลยอยากได้ผัวเพิ่นว่าโสดมากะจักปีแล้วเอื้อยจะบ่โสดมานี่
สิบกว่าปีเนาะน่าสิได้
แม่น แม่นแม่นแม่น
ตั้งแต่ลูกยังน้อย
แม่นตอนนี้ลูกเพิ่นก็สิบเอ็ด สิบสองปีแล้วเพิ่นว่าแม่นบ่ประมาณนี้แหละแปดเก้าปีโอ้เก้าปีนี้เนาะ
เก้าปี
ๆคือทางอ้ายนี่ก็มีลูกแล้วแม่นบ่
มี
จักคนน่ะ
ลูกสามคนใหญ่เบิดแล้ว
อืม
โลเพื่อนนั่นถ้าแม่นอันนั้นเนาะว่าออกคลิปเด้แต่รุ่นหลานกับรุ่นทุกเจ้านี่แหละ
โอ
นั่นเด้
หลานน่ะ
้ หลานยังซ้ำเจ้า
แม่นหลานเด้
แม่น
บ่แม่นลูกเด้ลูกของลูกเด้น่ะหลาน
อ๋อเพิ่นก็ประมาณสาม สามสิบ
หึ
ลูกนะลูกของเพิ่นนี่ประมาณสามสี่สิบนี่ติ
ลูก ซ้ำกันนั่นแหละสามสิบแปด
อ๋อ
สามสิบเก้าซ้ำกัน
อืม
แม่นแม่น
โดยสบายดีเด้อเอื้อย
จ้าสบายดีโอ้ย
สบายดีเด้อเอื้อย
โดย
อยู่งาน
แต่ดันแต่มื้อนั้นให้เบิ่งกัน
ในงานลูกค้า
ให้เบิ่งอยู่ในอันนั้น อันในโทรศัพท์ มันก็คือกันกับเราใส่แว่นตาแบบเดียวกัน
เออ
แม่น
เป๊ะเลยเนาะ
เออ เรามาเบิ่งกระจกอยู่ในอัน กระจกเมื่อเช้าแล้วเราตื่นว่าลูกสาวมาสิได้มาด่าเห็นได้บ่ เลียนหนีไว้ห้องกากๆอยู่
<laughs> ย่านเด้ ย่านลูกสาวเพิ่น
โลด
ย่านลูกบ่พร้อมเนาะบางทีก็เนาะ
รู้สึกว่าเอื้อยนี่ก็เปิดแต่ยิ้มบ่ให้เว้าเลยนะว่ายิ้ม
อืม
แม่น
อืม
ยิ้ม
ดีใจเด้
แม่น
ดีใจเนาะ
ยิ้มหน้าเพิ่นก็ว่ายิ้ม
ดีใจ
แม่น
ตลอดเลยนะก็บ่ติไผเลยเนาะ
อืม
แม่น
ปกติไผได้
เป็นจั่งใดเนาะเอื้อย อันเห็นทางอ้ายเพิ่นมาหาครั้งแรก
ก็ดีใจเด้
ปกติก็เคยลมแต่ทางโทรศัพท์เนาะ
โดยดีใจ
อืม ก็ถือว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็ แบบโอเคแหล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดย โอเค
ถูกใจแล้ว
ถูกใจแล้ว
ถึกใจเบิดใจสุดใจแล้ว <laughs>
เบิดใจสุดใจนะคนนี้นะ ก็
<laughs> อา
แม่น
ทางน้องมาปิดคลิปมาก็ถามว่ามีคนคุยถูกใจบ่เพิ่นว่า มีแล้วเพิ่นว่า
โดย
และถ้าว่า มื้อใดมีข่าวดีแล้วสิบอกมา
อื
ยินดีนำเพิ่
แม่น
ไม่จบ
ม
นว่าก็เลย
อ่าจบแล้ว
ทางเราก็เลยมายินดีนำเอื้อยเพิ่นเลยมื้อนี้ค่ะ
อ่าแม่นแม่นแม่น
แม่นๆ
เพราะว่า หลังจากที่เอื้อยเพิ่นมันเว้ามานั่นก็ประมาณเดือนหนึ่งเลยเนาะ
ฮอดบ่
แม่นบ่น้องว่าประมาณฮอดนี่แหละ
อืม
เดือน
เดือนหนึ่งเดือนปลายเนี่ยเนาะเฮามาหามันน่ะเนาะ
แม่นเดือน
โดยมือปิดคลิปหั้นเนาะ
แม่น แม่นแม่น
อืม
ก็เลยเพิ่นก็พอฮักใครฮักก็เลยมายินดีนำเลย
โดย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 
แม่น
จวดจ้าดเลยนะบ่ให้เว้าเลยนะเดี๋ยวนี้
ทางอ้ายเพิ่นเอาหยังเนาะมาฝากมาครั้งแรก
มาครั้งแรกว่า
แม่น
อืมบ่มีหยังบ่มีหยังแล้ว
หัวใจนะที่หนึ่งนี่
อื
มีแต่ความหักเลย
ม
หัวใจแม่น
เนาะ
อืมแต่มือ
มาฝากอะ
แม่น
แต่เมื่อวานนี่ก็มั่นไว้เรียบร้อยแล้วนี่
โอ้
นี่
อืม
โธ่
อืมได้
จักบาทน่ะเอื้อย
โอ้ใกล้ๆบาทนี่แหละ
เป็นนักอยู่เนาะเบิ่งช่วงนี้เนาะ
สองพัน
ว้าเสร็จใหญ่ขนาด
ใกล้ๆบาทตีทั้งแวนทั้งมือก็แม่นหมดนะ
แต่
โอ้คืองาม
โอ
อืม
แท้น้ำแข็งนะ
้
แต่ที่แรกเราว่าแต่ที่แรกเราว่าเราจะเอา
น้ำแข็งเนี่ยตอนมาแต่ไปอิดโลด
อื
ห้าบาท
อืม
ม
ว่ามาซื้อเอาอยู่พี่เอาห้าบาทว่าซั่น
ว้
ห่วย
อืม
าโธ่
คันห้าบาทก็เหลืออยู่สองสลึงแล้วว่ะ
อืม
ลดเร็วขนาดแล้วราคา
บ่
ลดเร็วมันลดเดียว
เพราะว่าเพราะว่าข่อยนี่หนึ่ง
มันลดลงมันลดลง
ยังแว้นหมั่นเนาะเอื้อยเนาะ
โดยยังแวนมันอืม
มี ยังแวนบ่เดี๋ยวนี้ค่ะ
โดยอันนี้มีแต่
อันนั้นแหวน
แวนคู่กันกับอันนี้
แหวนคู่กันเออ
คู่กันกับอันนี้สุดนี่เด้เพิ่นเอามาให้
อ๋อ
โดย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 
ตอนแรก
มันสิมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็มานี่
ตัวเดียวกันตัวนี้อันนี้สุดเพิ่น
แม่นอันนี้ก็สุดคือกัน
นั่นแหละน้องน้องมาน้องน้องก็เห็นอยู่คือว่างามแท้อันนี้หั้นนะ
อันนี้เพิ่นนั่นแหละทักมาครั้งแรก
โอ้คักเนาะพญานาคนี่เนาะ
มือครั้งแรก
แม่นนั่นแหละ
งาม
โดย
เนาะ
ขนาด
งามเข้า
ยังว่าข่อย
ครั้งแรก
กับเพิ่นเลย
ข่อยบ่แม่นระดับหัวงูข่อยหัวพญานาคเนาะ
โอ้
ของเพิ่นมาหลอกคอไว้ตั้งแต่มือแรกพุ่นแล้วตั้งแต่มา
หัวพญานาคเนาะ
หัวพญานาคเด้อ
เห็นกะ อืม
โอ้ย
บ่แม่นหัวคู่หัวงูคือเขาเจ้าเด้
หลอกแขนหลอกแขน
เบิ่งผิดไปแล้วเนาะ
โอ้ยเบิ่งผิดไปแล้ว
จ้า
อยากอายต้องหัวพญานาคเนาะ
หัวพญานาค
แล้วมาเมื่อวานนี่แหละก็หลอก
เออ
ป๊
คอ
อืม
าดลองเบิ่งทุกอันเนาะ
อ่า
อ่าตอนครั้งแรกหันหลอกแขนหลอก
บัดนี้ อืม
ทางอ้ายเพิ่นมาจักเทื่อน่ะ
นิ้ว ก็นี่แหละครั้งแรกนี่แหละ
ครั้งแรกอืม
ครั้งแรกเลยเด้นี่
จ้า
มาแบบล็อกเลย
โอ้ย
อันนี้หลอกคอเลย
ล็อกบ่ให้ไปทางใดเลย
หยุดเลยนะหยุดเลยนี่เลย
เออ ก็จะว่าแต่เพิ่นหลอกเฮ้อใหญ่ก็หลอกเพิ่นด้วยกัน <laughs> หลอกไปแต่คืนนี้
มา
อืม
บ่แม่นได้ทางทางน้องมาถ่ายกับพ่อหน้านี่ก็ยิ้มตลอด
แบบ
น่ะก็ยิ้มมันบอกอืม
ล็อกไว้ บ่ให้เมื่อเลยเนาะยันเพิ่นรักเมื่อเนาะ
แม่น
อ่าหลอกไปเลย
ก็คือได้อยู่นำกันแน่เนาะ
เพราะ แม่นเพราะว่าเราเห็น
จ้า
อา
ทางเพิ่นน่ะมีความสุขหั้นนะเราก็มีความสุขกันผู้มาถ่ายนี่ก็
อ่ามีความสุข
เออ
ยิ้มตลอด
แล้วเนาะเพราะว่า
ว่า
ๆแม่น
อยากพ่ออยู่แล้วเนาะหักแท้เนี่ยอ่าบ่แม่นว่าสิว่ามาแล้วสิได้ง่ายขี่เคียง
แม่น
เออ
กลับนะบางคนก็รอแบบนั้นเห็นดิ
ก็
แม่นแม่น
รอแบบว่าเอาแท้
ย้านหงายขี้เกียจ
ก็คือทางเรานี่ก็เคยถ่ายเปิดใจมานี่ก็หลายเนาะ
บ่ โดย
แม่น
ก็ทางอ้ายเพิ่นก็แม่น
ถึงผู้สมหวังแหน่บ่สมหวังแหน่หั้นนะ
ก็
เออ
หลายคู่หลายคนก็ผิดหวังแหน่เนาะ
ธรรมดา
แม่น
ก็ผิดหวังนั่นแหละ
หนึ่งมาก็เห็นในเม่นเนาะว่าแม่นแท้บ่บางทีก็
แม่น
เพราะหนึ่ง
ยันบ่เชื่อเด้
แม่น
คันผิดหวังนี่เขาเจ้าบ่มาเบิ่ง
แม่น
แม่น
อืม
อีกอย่างก็แบบบ่เคยลมกันแหน่ก็มาเลยมาแบบ
แม่น แล้วก็บ่เคยร่วมกันจังซี้นะ
แม่นเพิ่นบัดมาแบบอยากไล่เลยมันเป็นไปบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
ร่วมกันน่ะร่วมกันก็พอ นั่นก็
โดย
เราก็ต้องลมกันก่อนจั่งมาหากัน
คือ
เนี่ยร่วมกันพออันส่ำใดส่ำหนึ่งก็ว่าผู้สาวมักแล้วก็มาแล้วมัน
แม่นนั่นแหละนั่นแหละ
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
คล้ายๆคือ
มันก็ต้องเบิ่งกัน
อืม
เว้าง่ายๆต้องเบิ่งสังขารเจ้าของนำ
<laughs>
เป็นสังขารตัวเองบอกเนาะ
แม่น อีกอย่างก็คือคือทางอ้ายเพิ่นเว้าหั้นแหละ
เออ
อ้ายเพิ่นลบหนีกับเอื้อยเพิ่นนี่เดือนหนึ่งเดือนปลายพุ่นเดะ
แม่น
ปกติบางคนนี่ร่วมกันได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่ก็ว่าบ่ฮอดบ่ฮอดสองอาทิตย์บ่ฮอดเนาะ
นั่นแหละ
สามสี่มื้อนี่ก็อยากมาหาแล้วก็บ่เห็นหน้ากันแล้วก็
เออ นั่นแหละ
ตอบรับบ่ได้แบบนี้หั้นนะ
บางคนก็แบบ รู้จักกันนี่อยากให้ตกลงเป็นแฟนกันเด้ทางผู้สาวบัดบ่
แม่น
เออ
ยอมรับแบบรู้จักกันมื้อสองมื้อแบบ
เพราะว่าเราก็ต้องเบิ่งพร้อม
ให้เป็นแฟน
แม่น
อืมแม่นๆ
เราก็ต้องเบิ่งวัยเรานำหั้นนะ
อืม
แนวหกสิบเจ็ดสิบแล้วยังสิไปบืนใส่สิบห้าสิบหกอยู่มันก็บ่ไหวแล้วเว้ยเนาะ
เราก็ต้องบืนใส่ไว้เราเองเนาะ
เออเราก็ต้องบืนใส่วัยเรานำ
อืม
อ้ายนี่ห้าสิบสามเนาะก็ถ้าสิเอาสิบเจ็ดสิบแปดนี่ก็ไปกันยากเนาะ
อืม อันน่ะเปิดใจเขาเจ้าก็มีหลายวัยอยู่เดะล่ะให้เบิ่งนั่น
แม่น
แม่นแม่น
อืม
บ่แม่นแต่วัยเดียวเนาะแม่นบ่ซั้น
แม่น
แม่น
เราก็ต้องเลือกเบิ่งว่าเออสิไปกับผู้นี้ได้บ่น้อสิไปกับผู้นั้นได้บ่น้อก็เบิ่งไป
โดยโดย
แม่นแม่นแม่น
อีกอย่างเราก็ต้องคุยกันก่อนเนาะ
อืม
แม่น
ก็คุยกันก่อน
บ่แม่นว่าคุยกันสองสามมื้อแหละ ทาง อ่า ผู้บ่าวเนาะก็มาอยากได้แบบทางผู้สาวก็คิดว่า
อืม
เอฟ ซี มาเยี่ยมมาหา
แม่น
นี่ล่ะเราก็ต้อง
แม่น
อืม
เบิ่ง
บางคนเขาก็คิด
นั่นซะก่อน
ก็แบบนี้แม่น
ซั้นเดะ
เบิ่งวัยซะก่อนเบิ่งวัยนำ
อืม
อืม
ถ้าว่ามื้อสู่ขอนี่ทั้งญาติทั้งอ้ายก็สิมานำแม่นบ่
แม่น
โว้ยมื้อหว่างมื้อวานมื้อวานก่อนนี่เขาจักมาว่าซั่น
อืม
<laughs>
ว่า
อยากมาเห็นน้องไผ่
อ๋อ
ย่าแม่นี่ตัวบ่ต้องมาว่าซั่น
เออ
มื้อแต่งจังมาเทื่อเดียวโฮ้ย
อืม ก็เลยบอก
ให้ลุงไปโลดนะ
อ๋อแต่ว่า
ว่าแต่ว่าเอ้าไปแล้วคันเจ้าไปแล้วเจ้าสิไปนอนอยู่ไสล่ะซั่น
อืมปล่อยสิเขานอนในได้ <laughs>
โอ้ยนอน เออนอน นอนอยู่ไสก็ได้ว่าซั่นนอนคอกไก่คอกกาก็นอนได้เท่าว่าโอ้ยบ่บ่มื้อแต่งจังมาว่าซั่น
เลย
อืม
ต้องไปหั่นน่ะ
คันเพิ่นอยากมาก็ให้เพิ่นนอนบ้านพักของแม่จักคืน
อืมบ่ก็เลยว่าอยากพูนมื้อก็
แม่นก็ได้อยู่
อ๋อ
บอกเพิ่นว่ามื้อแต่งจังมาว่ะ
อืมโดย
เพราะเราก็สิแต่งอยู่เดะเนาะมันก็สิง่าย
อืม
โดย
ขึ้นนะแต่ว่าคือทางอ้ายเพิ่นนี่ประมาณอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อสองสามมื้อนี่ก็สิได้จัดงานก็คือการสู่ขอกันก่อนว่าซั้นซะเนาะ
เออก็สู่ขอกันซะก่อนนั่นล่ะ
แม่น
ศึกษาให้เอื้อยอ้ายมาคบกันก่อน
มันบ่ได้แต่งเออให้ ให้เอื้อยเขาเจ้ามาเอื้อยอ้ายเขาเจ้ามาแต่กรุงเทพซะก่อนจั่งซี้นะ
อืม โดย
ก็คือทางงานค่าสินสอดนี่เท่าใดเด้น้อนี่
จำเว้าไว้หั้นแหล้ว
จำว่าไว้ตอนแรกหั้นเด้
อืม
อืม
เท่าใดนี่
นี่ก็
มันลืมเลย
ค่ะ ลืมแล้วบ่
จำบ่ได้บ่
ลืมน้องค่ะ
ลืมแล้วบ่
คือว่าเราเคยถามอยู่บ่เนาะ
มันโดนหลาย
แม่นโลน
อืม
บ่
ได้
แม่นโดนเด้
น้องน้องค่ะเคยถามเพิ่นอยู่แต่ว่าน้องหั้นลืม
ก็เพิ่นให้มาเด้สองหมื่น
อ๋
อืม
อ๋อ
อ คือว่าเอาส่ำนั้นก่อน
เออ
แม่นโอ๊ย
เพิ่นให้มาส่ำนั้นแหละ
อยู่ร่วมกันแต่ให้หลายกว่านั้น
เท่านั้นแหล้ว
อืมเพิ่นให้มาส่ำนั้นก็เอาส่ำนั้นแหละ
โดยแม่น แม่นเพราะ
เพราะ
แล้ว
ว่าอีก
ว่าต่อรองบ่ได้เด้พญาเหี่ยว
ตอนแรก โอ๊ยต่อรองบ่ได้ดอก
นะย่าแม่ต่อรองบ่ได้เด
เออต่อร้องนี่หลุดอย่างเดียวเด้อสิบอกให้
อืม ย่าหมอย่าแม่นี่ต่อรองพญาเหี่ยวบ่ได้
ห้ามต่อรอง
ต้องให้พญาเหี่ยวจัดการเองแม่นแล้วเจ้าแม่นบ่
แม่นแม่น
แม่นแม่น
อืมแต่ก็อย่าเพิ่นดอก เพิ่นให้มาบ่มีข้อแม้
แม่น
อืม
บางทีไปอยู่นำบางทีจะได้หลายกว่าหั้นเนาะ
อืม
โอ้ก็แน่นอนแน่เนาะเอื้อย
แม่น
บ่ได้ไปอยู่เด้อเพิ่นได้
อ้าวบ่ได้ไปบ่
อยู่นี่ล่ะ
มาอยู่ได้จ้ะ
เพราะเพิ่นอ้ายเพิ่นน่ะ
อืม
อืม
สิมานี่ล่ะ
สิมาอยู่นำเอื้อยเพิ่นอยู่พี
บ่ได้
่
โดย
ไปเด้ทางนี้ได้ทาง
แม่น
แต่ว่า
ย่าแม่นี่บ่ได้ไปเด้อเด้อ
ทางอ้ายนี่คิดว่าสิมาอยู่นี่อยู่ได้บ่อ้าย
ได้นี่ล่ะมักแบบจั่งซี้ล่ะแบบธรรมชาติ
โดย
มันคือ
คันบ่ได้
ธรรมชาติ
กันกับ
เพิ่นก็
อยู่
อยู่บ้านอ้ายอยู่บ่บรรยากาศน่ะคิดว่าคือคือว่าทางบ้านดีกว่าบ่
บรรยากาศมันคืออยู่แต่ว่าบ้านนั้นมันหมู่บ้านมันก็บ่คือแหล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าทางบ้านอ้ายก็ถนนหนทางมันแบบมี
แม่น ถ้าว่าเราอยากไป
แม่นถนน
ปูนเนาะ
ดินทางนั้นก็ไปเนาะเอื้อยเนาะ
ทางมันก็ดีเนาะ
จ้ามิ
แม่นเราก็เที่ยวไปเที่ยวมาหั้นแหละมันก็สบาย
แม่นๆ
มันก็ในหมู่บ้านมันก็
เที่ยวไปเที่ยวมาได้แต่ความหมายก็คือเพิ่นมาสู่เราอยู่พี่เด้
ถนนทางมันก็ดีมันก็
แม่น
โดย
อืม
แม่น
โดย
ความหมายคือเอื้อยบ่ได้ไปเขาไปหาเขา
ก็มันอยู่พี้แหละ
แม่นแม่นแม่น
โดย
ก็
อืมคืออยากได้ผัวที่มาสู่
ก็ก็คุยกัน
แม่น
เอื้อย
อยู่
อ่า
แม่นก็คือทางเอื้อยเพิ่นเว้าหั้นแหละเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็มีภาระเลี้ยงลูกน้อยแหน่หั้นเด้เนาะก็
ว่าสิเฮ็ด
ก็คือ
ค้าขาย
โดยก็คือบ่อยากไปจากบ้าน
แหน่อาสิ แม่น
โดย
ก็คือผู้ใดรับได้ทางนี้ก็คือมาทางนี้เลยก็คือเพิ่นรับได้
นั่นแหละก็คือทางแม่นทางอ้ายเพิ่นรับได้
ยังว่านั่น
อ่าหาใหม่มาทางนี้
ก็เลยจั่งมาพี้หั้นเด้เนาะ
ยังว่าคุยกันเรื่องนั้นนี่ล่ะ
ทางเอื้อยก็เลย
อืม
เฮ็ด
เปิดใจเลย
ร้านเฮ็ดเรือนใหม่น่ะ
เปิดใจรับเนาะ
ว่าห้ามเสนอว่าเอาหลังใหญ่คันเสนอว่าเอาหลังใหญ่สิได้หยุด
อืม
YouTube ต่อเหล้า
บ่เสนอหยังเลยบ่เสนอหยังเลย
เสนอบ่ได้
หยุดข้อเสนอเดี๋ยวนี้แอหยุดข้อเสนอแล้ว
คันเสนอสิได้ YouTube ต่อเหล้าเลยแหละ
อ่า
คือแบบบ่อยากได้หยังแล้วนอกจากอ้ายเนาะ
เอาบ่ได้ใกล้ยังแล้วจะไปอ้ายแล้วหยุดข้อเสนอแล้วเอออ่ามีแต่คำเดียวละ
บ่ เดี๋ยวว่าบ่คือหมู่อะนะ
อ่า
โดย
อืมห้ามเสนอคันเสนอเนี่ยมันสิหลุดลงเรื่อยๆเดะ
<laughs>
ตั้งแต่คุยกันแล้วก็บ่ได้เสนอแล้วเลย
อืม อืมผู้อื่นแม่นอยู่เขาเจ้าเสนอเขาเจ้าเฮ็ดให้เนาะ
บ่มีแต่คนอื่นเว้าว่ามันหยังคือบ่พอค่าข้าวปุ้นหั้นนะค่าดองหั้นนะเขาว่าจั่งซี้ก็
เฮ็ดให้หลังใหญ่ไปจั่งซั้นเนาะ อืมนั่นแหละ
แม่นเนาะ
เลยบอกเพิ่น
มันก็บ่แน่แหล้ว
พอนั่นแหละก็เลยย่าแหละบ่ได้เว้าแหละบ่พอก็ย่าสิพากันกินหยังล่ะอืมกินหยังก็ได้กินไข่คนละหน่วย
อืม โอ้ยลวกผักต้มแจ่ว
คนฮัก
ลวกผักต้มแจ่วไปซั้นแหล้ว
อืม
หางมหอยมาต้มไปตั่ว
แม่น
คันเว้าง่ายๆก็เรื่องอ่าค่าสินสอดนี่ถามว่าสำคัญบ่มันก็บ่สำคัญปานใดเนาะเพราะว่าคนเรานี่มันอยู่ใน
จ้ะ
เออมันมันอยู่
จิตใจเนาะ
จ้ะ
นำใจคนเรานี่แหละอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็นั่นเอง
แม่น แม่น
อืม
บางเทื่อผัด
เราอยากได้หยังมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองแหละ
แม่นแม่นแม่นความรักมันก็สำคัญบางเทื่อบางคนบัดแต่งเป็นแสนสองแสนบัดเลิกรากันไปอีกโอ๊ยเนาะ
อืม โอ้ย
แม่น
โดย
อยู่ได้พอสามมื้อบ่
แม่น
โดย
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นก็เลย
อันนี้แหละเขาเอิ้นว่ารักแท้หั้นนะเนาะ
อืม
อืม
แม่น
เราก็ต้องเข้าใจกันว่าซั้นซะจึงอยู่นำ
เราต้อง
ดีใจ
อืม
กันได้
นำเนาะ
อืมเพราะว่าเราสิไปหวังเอาแต่นั้นมันก็บ่ได้
แม่น แม่นแม่นแม่นอะฮะ
ก็ขึ้นนำผู้ให้แน่เด้
แม่นเพราะว่านั่นเราอั่น
อืม
แม่น
อ่ะ
ก็ไปอั่นว่าเอาบักใดบักนั้นจั่งซี้นะมันมัน
โดยก็
แม่น
ก็บ่
ขึ้นนำผู้ให้ผู้เอาแน่
แม่น
ก็คือใหญ่ก็คือหาคนก่อนแต่เอาน้ำหลังอันนั้น
อืม
แต่ก็บอกไว้อยู่ได้อืมบ่แม่นว่าบ่ได้บ่แม่นว่าบ่สำคัญเงินกันเนาะ
แม่นสำคัญทุกอย่าง
บอกไว้เรียบร้อยแล้ว สำคัญทุกอย่าง
ก็สำคัญอยู่แต่ว่าเราก็ต้องเอาจั่งใดก็เอาคนไว้ก่อนล่ะวะ
เอาคนไว้ก่อน แต่ว่าบอกไว้แล้วตอนนั้น
เงินมาทีหลังอันนั้น
อืม แต่ว่าสำคัญคือการบอกไว้ทุกคนว่าบอกโลดว่าจะมาเพิ่นเนาะบ่
แม่น
เออคันสมมุติว่าเจ้าอั่น
สำคัญเนาะ
บ่เอาคนหนึ่งสิเอาแต่เงินนี่ไว้ข้อยก็ให้สิบบาทเท่านั้นแหล้ว
อืม
แล้วเท่านั้นเลยจัดบัตร
อย่าเลยติ
อย่าเลย
ไก่ตาตุบตัวหนึง
โว้ยกับไก่ตาตุบตัวหนึงพอ
บ่ให้อีกเลย
<laughs> แล้วเลยคือเท่านั้นเลย
อืม
แต่ว่าคันเอาคนเนี่ยมันอาจสิไปเรื่อยๆเด้
อืม เป็นจั่งใด
อืม
อ่ะๆๆซะทางเราก็
ก็ดีอกดีใจนำเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่นเนาะ
อืม
ที่ว่าเปิด
เจ้า
ที่ว่า
ใจมาแล้วก็
พอฮักแท้แม่นที่ว่ามีคนมาปิดใจว่าซั่นซะเนาะ
พบเจอแล้วเนาะ คนที่ถูกใจ เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็เป็นโสดแบบ
อ่า โอ้ถือว่าหลายหลายปีเติบเลยเนาะ
โอ้ เหงามาหลายปีเนาะ
พากัน แม่นว่าง่ายในมื้อคืนนี้โยกับมื้อแลงนี่ก็มีคนหยอกแล้วนี่
อืม
เนาะทางเราก็โอ้ยดีใจนำเอื้อยเพิ่นว่าซั่นซะ
ก็ก็ฝากถึงหนุ่มๆเนาะที่ว่าแบบหาลูกหาเมียแต่บางคนก็แบบย้านผิดหวังจากช่อง
เออ
โดย
YouTube เนาะ
แม่น
แม่น
แม่นก็ต้องมาเบิ่ง
ก็อยากให้เบิ่ง
แม่น
ผู้เอื้อยกับอ้ายเพิ่นเป็นตัวอย่างเนาะ
อืมมาเบิ่งเอามาเบิ่งซะก่อนอย่าเพิ่ง
แม่น
เขาเบิ่งซะก่อนว่าเขาฮักแท้บ่
เออต้องมาเบิ่งซะก่อน
อื ม
บ่แม่นว่าหลงโหลหลงโหลดมาแล้ว
อืม
ยามนั้นปฏิว่าสาวลาวตัวดิ
ว่าเพิ่นบ่เว้านำเนาะ
อืม ไปเบิ่งว่าเขาฮักแท้บ่
อืม
ขนาดบ่มีแขวก็ยังหัก
แต่ว่าแต่ว่าเบิ่งเบิ่งคลิปก็ดันอย่าว่าดันอย่าว่าดันเข้าข้างสาวลาวเด้อ
โดย
โดย
แต่ว่าเจ้าของต้องมาเบิ่งซะก่อน
อันนั้นก็อยากรู้
อยากให้อ้ายเพิ่นฝากบอกเนาะที่ว่าคนที่คิดกับ
แม่นฝาก
ทางเอื้อย
เรื่อง
ฝาก
เพิ่นเคย
นี้เนาะ
บอก
เลยเนาะอ่าดีใจแล้ว
ฝากบอก ฝากบอกจักอีหยังดอก
เขินเขิน
อืม
อ่าๆๆตอนทางเราก็สิได้
สิให้ทางอ้าย
อือ
ขอตัว
เพิ่นเฮ็ดกินก่อนเนาะ
แม่นให้อ้ายเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดกินเราก็สิได้ขอตัวจบคลิปเนาะเพราะว่าทาง
อ่า แม
ก็ขอบม่
เราก็มายินด
น
กขอบใจทั้งีเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นหลายๆ
ดีใจนำ
แม่นที่ว่าได้
เนาะ
อ่า
แม่น
ได้เสียสละเวลาได้มาพูดโอ้ลมกับเราเนาะ
แต่ว่าเราก็ดีใจเนาะเรามาในมื้อนี้เนาะเห็นเอื้อยกับอ้ายเพิ่นสมหวังเนาะก็
แม่น
แม่นแล้วก็มีความสุขแน่เนาะก็ขอให้อ้ายเพิ่นนี่กับเอื้อยฮักกันโดนๆเลยเนาะ
ดีใจ
แม่น
อ่าทางเราก็ให้อ่าเอื้อยสิขอตัวลาก่อนเนาะ
แม่น
แม่นๆอ่ะสบายดี
สบายดีเด้อ
อ่าสบายดีสบายดีสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามทางสาวใหญ่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นอีกคู่หนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องที่สมหวังในความฮักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ดีอกดีใจนำอ่าทางเอื้อยเพิ่นได้หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่า ทางเอื้อยเพิ่นก็โสดมาหลายปีแล้วเนาะก็ดีใจแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีหลายๆคู่เนาะ แต่ว่าสาวลาวนี่หลอกพ่อแม่พี่น้องเลยทั้งที่ยังบ่เคยคุยกันลนหรือว่าอ่ายังบ่ฮู้จักกันดีเนาะก็บางทีก็ว่าว่าสาวลาวนี่หลอกเนาะถ้าว่าคุยกันถูกใจมักฮักกันและจังมาหากันเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังได้สมบังคือกับทางเอื้อยเพิ่นนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะดีใจนำอ่าเอื้อยเพิ่นหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะจังใดก็ ชาบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ฝากติดตามชาบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี